ไฮดี้คือมีแสง มีความสดใสเป็นคนที่มองแล้วแบบ จากที่เราเหนื่อยแล้วเราต้องยิ้มอะ มองไฮดี้อะ
จริง
สำหรับหนูนะ
ไฮดี้อยู่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากนี่แบบ นี่อยู่กับนางนั้นรู้สึกมีความสุขอ่ะนางดูเป็นคนไม่เครียดเลยนางหัวเราะได้ตลอดอ่ะ
บุฟเฟ่ของโรงแรมอาวานี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารเช้าที่นี่จะน่าทานแล้วก็มีเยอะขนาดไหนมาดูกันค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนซูชินะคะ แล้วก็ข้าวต้มค่ะ ต้ม แล้วก็มีซาลาเปาด้วยทุกคน นี่ก็จะเป็นขนมปังเวียดนามนะคะ นี่น่าทานมาก น้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็โซนซีเรียลอะค่ะ มีนมด้วยนะ ให้เลือกทั้งไขมันต่ำด้วย ขนมปังทุกคน น่าทานมาก แล้วก็นี่ค่ะอาหารแบบว่ามีให้เลือกเยอะมากแบบต่างๆนะคะ ตอนเช้า นี่ปาท่องโก๋นะคะ ตอนเช้านี่ขาดไม่ได้เลยที่ชอบกิน